คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุดแบรนด์รถสัญชาติจีน Chery OMODA ห้า เตรียมบุกตลาดไทยในปีนี้ หลังจากที่ตัวรถนั้นเคยอวดโฉมอย่างเป็นทางการในงานกวางโจวออโต้โชว์ที่ผ่านมานั้นทำให้มีกระแสตอบรับค่อนข้างดี ซึ่งตัวรถจะมีการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Art in Motion หรือศิลปะการขับเคลื่อน โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมไร้ขอบ พร้อมด้านในเป็นตาข่าย ซึ่งดูโฉบเฉี่ยวและสวยงาม สำหรับมิติตัวถังตัวรถนั้นจะอยู่ในกลุ่ม บี เอส ยู วี โดยมีคู่แข่งในตลาดไทยอย่าง mg แซด เอส ฮอนด้า เอช อาร์ วี และ มาสด้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับขนาดมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สำหรับในด้านของขุมพลังนั้น Chery OMODA ห้า จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบ ที่ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังขับเคลื่อนด้วยชุดเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความเรียบง่าย ดูหรูหรา มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ที่ครอบคลุมถึงความบันเทิงมีเดียต่างๆ อาทิเช่น วิทยุดูหนังฟังเพลง เป็นต้น ม่านวัดที่แสดงผลแบบดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และอื่นๆอีกมากมายที่จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือได้ว่าตลาดรถในกลุ่ม บี เอส ยู วี เริ่มดุเดือดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามีแบรนด์จากค่ายประเทศจีน เริ่มเข้ามาทำตลาดในไทยให้คึกคักมากยิ่งขึ้น ด้วยกลไกการตลาดของตัวรถที่มีออปชั่นอย่างครบครัน ทำให้แบรนด์รถอย่างญี่ปุ่นนั้นรายได้ลดลงกันเลยทีเดียวนะครับ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันทีนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ